ばっかね。こんなに強くなったんですもの。そんなパンチじゃ蚊も殺せないわ。次は頭取ってあげる。
こうなったら自爆するしか。あ？
ぜひ名前を教えてほしい。
埼玉だけど。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็ มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม ก็วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวเจ้าตัวละคร Mosquito Girl V2 นะครับผมหรือว่าเจ้ายุงแดงนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ได้ทำเป็น 5 ดาวม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการไล่ตีของมันเนี่ยจะโหดร้ายขนาดไหนนะมันจะไล่ตีแบบดุดันขนาดไหนนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปอัปเดตพลังใน ID นี้ก่อนก็แล้วกันนะเราอยู่ใน ID หลักเซิร์ฟ210นะฮะไม่ใช่เซิร์ฟ12ที่เราเล่นอยู่นะครับอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังหน่อยครับผมพลังอยู่ที่31ล้าน4แสนนะฮะคือตอนนี้มันแบบจะตันๆและจะตันๆแล้วก็เดี๋ยวมันมีคอราชาทะเลลึกอัพเปอร์เซ็นต์คืออัพ rate นะครับผมคือแบบ rate มันจะ drop ดีขึ้นนะเดี๋ยวก็จะทำคลิปให้ดูในคลิปต่อไปนะฮะเพื่อที่จะดันพลังขึ้นไปอีกนะครับผมอันดับ1นะฮะ31ล้าน4แสนนะฮะอันดับ2จานวาซาบิของเราครับผม22ล้านฮะอันดับ3แอสตานะครับผมหรือคุณทัศน์นั่นเองนะครับผม20ล้านทุย20ล้านนะครับผมออกเสียงผิดนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะอันดับ4มิสเตอร์ท็อปแมนนะครับผมอันดับ5นาเจนะครับผมก็ กิว LUNGYUT ติดอันดับไปถึง4คนเลยทีเดียวนะฮะก็ค่อนข้างเดือดกันเลยทีเดียวนะฮะก็ อย่างอยากจะบอกว่าเมื่อวาน guild war ของ LUNGYUT เนี่ยแพ้ครับ <laughs> ตัวละครที่แบบว่าสุดโหดในID ของ LUNGYUT เนี่ยแบบ แบกไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันต้องเน้นการสามัคคีนะครับผมส่วนอันดับลานประลองเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมมา อันดับลานประลองเดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงนะครับผมอ่ะอันดับ1ก็ลุงเหมือนเดิมนะอันดับ2ไซโนอันดับ3เมฟนะครับผมหรือผมจะเรียกว่าเจ้า MEV นะครับผมอันดับ4จานวาซาบินะฮะอันดับ5ท็อปแมนนะครับผมโอเคก็ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวละครของเรากันหน่อยกันละกันนะครับผมก็ตัวละครที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะฮะก็เป็นเจ้าตัว Mosquito Girl นะฮะท่านผู้ชมครับผมอยากจะบอกว่า มันเป็นตัวแรกเลยนะครับผมในเซิร์ฟ SEA นะครับผมหรือที่จะเรียกว่าเซิร์ฟเอเชียก็ว่าได้นะครับผมก็ตอนนี้นะผมไม่ว่าจะเป็น คุณโนบอดี้หรือกายหงิดนะก็ยังไม่ได้ทำคือยังไม่ได้ขึ้นเป็น5ดาวม่วงนะเป็นคนแรกนะครับผมที่สามารถทำเจ้ายุงขึ้น5ดาวม่วงได้นะฮะก็ถ้าเกิดใครมีคนผู้เล่นเซิร์ฟไหนที่ทำ5ดาวม่วงได้ก่อน LUNGYUT ก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะท่านผู้ชมครับโอเคครับผมเราไปเริ่มที่ skill แรกของมันกันก่อนคือ skill ทั่วไปนะโจมตีต่อเนื่อง4ครั้งรายเดี่ยวนะฮะก็จะเสริมโบนัส damage ไป 60% นะฮะผมสร้าง damage 180% ของพลังโจมตีด้วยนะครับผมคือ skill 1ของมันก็ตีธรรมดานั่นแหละครับผมท่านผู้ชมครับส่วน skill 2นะเป็น skill ulti นะครับผม skill ulti คืออัตราดูดเลือดทันที 70% นะฮะก็ ค่อนข้างเดือดกันเลยทีเดียวนะครับผม2รอบโจมตีนะครับผมต่อเนื่องนะเป็นโจมตีแนวหลังนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็สร้าง damage 600% กันเลยทีเดียวนะครับผมมาที่เด็ดเลยที่เด็ดเลยคือตรงนี้นะเราทำ5ดาวม่วงแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ไปดู skill ดั้งเดิมของมันกันก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้ายุงแดงนะฮะโอเคข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับผมคือเริ่มแรกของมันเนี่ยมันจะเริ่มรอบ2นะฮะหลังโจมตีศัตรูนะฮะที่อัตรา HP ต่ำสุดในทีมนะในทีมตัวไหน HP ต่ำสุดเนี่ยมันจะไล่ตีนะครับผมไล่โจมตีนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ skill passive ของมันนะเราจะเน้นที่การไล่ตีนะครับผมไล่ตีใน turn 2นะที่ยังไม่ขึ้น5ดาวม่วงนะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้เรามาดูตัวละครของเราที่ขึ้น5ดาวม่วงแล้วนะครับผมก็
こんなに強くなったんですもの。
จะขึ้น5ดาวม่วงปุ๊บคือมาลงสนามปุ๊บหลังทีมของเราเนี่ย โจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็มีศัตรูที่ค่า HP ต่ำสุดเนี่ยมันจะตามไล่ตีทันทีเลยนะครับผมเข้ารอบ 100% โจมตีโดย damage และเอฟเฟกต์ทุกรอบ 5 ครั้งนะฮะเพิ่มค่า HP ให้กับตัวเองด้วยนะฮะโอ้โหแบบโกงจัดๆเลยนะครับผมส่วน ลด damage ที่ไม่ติด cri นะจากของเดิม 33% เป็น 45% นะครับผมท่านผู้ชมครับก็
食事が来たわ。
เดือดกันไปนะครับผมส่วนการ์ดเดี๋ยวพาไปดูการ์ดกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่ใครท่านผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมก็ item เฉพาะตอนนี้ยังอยู่3ดาวนะฮะส่วนตราเฉพาะก็ตันเรียบร้อยแล้วนะฮะอุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ลุงจะใส่เป็นเซตมั่วซั่วนะฮะเซตมั่วๆกันไปจะเน้นที่ความเร็วนะให้ยุงเนี่ยเปิดก่อนนะครับผมท่านผู้ชมครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเซตนักบวชไม่ใช่เซตสิเป็นอุปกรณ์นักบวชชิ้นเสื้อนะฮะโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เป็นชิ้นรองเท้านักดาบนะฮะโจมตีความเร็วนะครับผมแล้วก็เป็นชิ้นมัธยมกางเกงนะฮะโจมตีแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ เซตนักโทษนี่เป็น ไม่ใช่เซตนะครับผมเป็น อุปกรณ์นักโทษชิ้นหมวกนะครับผมโจมตีความเร็วนะฮะสำหรับ อุปกรณ์ของมันนะฮะส่วนการ์ด buff ก็จะเป็น ทำขึ้น5ดาวนะครับผมชิ้นการ์ด buff ปีศาจเราจะได้โบนัส speed ถึง3แถวกันเลยทีเดียวแล้วก็พลังโจมตี2แถวนะฮะก็เน้นความเร็วนะครับผมถ้าเกิดมันเป็นโบนัสต่อสู้ตรงนี้ยุงตัวนี้จะไล่ตีแรงขึ้นไปอีกนะครับผมแต่ LUNGYUT ต้องการความเร็วให้กับเจ้ายุงนะฮะก็ถือว่าแรงสุดๆแล้วนะตอนนี้นะฮะก็ส่วนการ์ด buff พลังนะครับผมก็มีพลังโจมตีอัตราต้านทานอัตรา critical 2แถวแล้วก็อัตราต้านทาน2แถวนะฮะท่านผู้ชมครับผมอ่ะส่วนการ์ด buff ขั้นอสูรนะครับผมเป็นอัตราลด damage เพิ่ม damage โบนัสพลังป้องกันอัตราลด damage นะจริงๆอยากได้อัตรา damage นะแต่มัน หายากทีเดียวเราก็ต้องมาหากันอีกนะครับผมส่วนการ์ด buff ตรงนี้มันจะมี orb พิเศษมาคือเพิ่มโจมตีธรรมดาโจมตีธรรมดากับ damage โบนัสพลังโจมตีก็เหมือนคล้ายๆกับเซตมาเฟียนะครับผมก็ส่วนการ์ด buff อันนี้นะครับผมมันจะมีผลแค่ไล่ตีครั้งแรกนะตามที่ทดสอบมานะครับผมท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะขอเปิดหน้าทักษะให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ดูด้วยก็แล้วกันนะครับผมเปิด3หน้าเรียบร้อยนะครับผม แผ่นก็ใส่เป็นแผ่นดาบธรรมดาธรรมดานะครับผมเพราะว่า ID ไม่ค่อยมีแผ่นทักษะที่โหดๆเท่าไหร่นะก็คงต้องปั้นกันไปอีกนะครับผมจะได้อัพพลังขึ้นไปอีกด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับส่วนไม่ยอท้อนี่อัพเลเวล skill ไปถึงเลเวล8เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ค่อยๆปั้นกันไปนะฮะ
脆いわね。
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงยุงพูดกันหน่อยกันละกันนะครับผม
こんなに強くなったんですもの。食事が来たわ。
โอเคครับผมเรียบร้อยนะฮะทีนี้เราไปทดสอบกันหน่อยก็แล้วกันในลานประลองนะครับผมไป ขอไปตี อันดับ2กันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอลองเลยก็ test ไปครับผม60เพชรนะฮะท่านผู้ชมครับไปเริ่มแรกเป็นยังไงครับผมเริ่มแรกเป็น ยุงของ LUNGYUT นะครับผมเปิดก่อนจังหวะนี้ครับผมจู่โจมพริบตานะฮะแบมใช่โอ้โห3,600,000
次は頭取ってあげる。
damage นะครับผมแล้วก็คิวบิกพันทลายของเขานะครับผมเปิด ulti มาครับผมจังหวะนี้2,900,000 damage นะฮะตามด้วย tank top ของเขามาครับผม tank top โอบหลัดไถหน้าจีนอตเข้าไปจังหวะนี้2,300,000 damage นะฮะตามด้วย tank top ของ LUNGYUT นะครับผมไถหน้าจีนอตเหมือนกันนะครับผมโอ้โห4,700,000 damage ยุงไล่ตีกิโลกิโลนอนคุยกับลากมะม่วงทันทีแล้วก็ตามด้วยจีนอตระเบิดปืน จักก้น โอ้โหครับทีนี้ไล่ตีโกแค่สื่อนะครับผมซึ่งโกแค่สื่อเลือดน้อยที่สุดในทีมตอนนี้ก็ไล่ตีกันต่อไปก็ไล่ตีแทงท็อปครับผมครับผมยังจังหวะนี้ครับผมไล่ตีกันมันแล้วก็ไล่ตีกันอีกแล้วครับผมโอ้โหอะไรกันโอ้โหครับผมนี่ฮะ combo กับเกียโลเกียโลด้วยนะครับผมจังหวะนี้ครับผมมาระเบิดปืนจากกลของไซนอครับผม 31 ล้านโอ้แม่เจ้าหุยแรงจัดๆครับผมโอ้โหครับยุงเขาไล่ตีแล้วบ้างครับผมนี่ก็เป็นเกียโลครับผมไม่ใช่ทุยเกียโลไม่ใช่เกียโลนะครับผมเป็นโกเกนสึนะครับผมของฝั่งตรงข้ามนะฮะโอเคไปต่อครับผม จู่โจมพริบตายุงแดงแรงฤทธิ์ครับผมจังหวะนี้ครับผมโกเกนสึแตกไปเรียบร้อยครับผมนอนคุยกับรากมะม่วงทันทีแล้วก็ตามด้วยแทงท็อปบัตเตอร์ของเขานะครับผมไถมายุงไล่จิกมาหนึ่งทีไม่เป็นไรครับผมไม่สะเทือนเลยนะครับมาครับผมแทงท็อปโอบรัดไปจังหวะนี้แบมเขาให้โอ้โห1,700,000 damage ไล่ตีไปหนึ่งทีครับ2,400,000 damage นะครับผมสำหรับการไล่ตีในครั้งนี้ก็ตามด้วยระเบิดปืนจักรกลครับผม18 ล้าน damage ไล่ตีแทงท็อปแตกครับผมเรียบร้อยตายฮะจังหวะนี้ก็ตามด้วยหงลูกไฟอะไรกันไม่ใช่ครับผมเป็น skill ธรรมดาครับผมมาครับผมยุงไล่จิกกันต่อไปแล้วก็ระเบิดปืนจักรกลของเขากันบ้างนะครับผมแบม แรงจัดๆเลยนะครับโอ้โหหายใจไม่ทันนะท่านผู้ชมครับโอเคครับผมเป็นยุงแดงแรงฤทธิ์ของเขาบ้างนะจังหวะนี้แบม1,400,000 damage นะครับ ไล่ตีมาครับผมไล่ตีจีนอสของ LUNGYUT ครับไม่เจ็บเท่าไหร่ฮะทีนี้ก็เป็นยุงแดงของ LUNGYUT ครับผมจู่โจมพริบตาไปที่นกฟินิกซ์ครับผม ก็มาดีครับแทงท็อปไถหน้าไปหนึ่งทีครับผมแบม1,500,000 damage ไล่ตีจีนอสแตกหรือเปล่าไม่แตกครับผมมาทีนี้ก็จบครับผมปิดเกมครับผมระเบิดปืนจากก้น เรียบร้อย คือโฟกัสที่ turn แรกนะครับผมคือแบบไล่ตีแบบ เดือดจัดๆเลยนะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปดู กับทีมอันดับ3กันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมไปฮะคือเห็นพลัง17ล้านแบบนี้คือเขาแบบ ทีเด็ดมากเลยนะทีมเขาดีจัดๆเลยนะครับผมไปลุยกันต่อครับผมมา เราจะโฟกัสที่ turn แรกกันแล้วกันนะครับผมในรอบนี้นะฮะมาครับผมยุงแดงแรงฤทธิ์ของเราครับผมจู่โจมพริบตาครับผม3 ล้านนะครับผม3 ล้าน damage นะครับผมแทงท็อปโอบรัดไปจังหวะนี้ครับผม3,600,000 damage แล้วก็ไล่ตีใน turn แรกครับผมเกียร์โลแตกเลยครับผมมาแทงท็อปมาแทงท็อปไถมาดูว่า turn ไม่ดูว่ารอบนี้นะครับผม มา พอดูจีนอสเรา ปล่อย ulti ปุ๊บนะยุงจะไล่ตีตัวไหนครับผมท่านผู้ชมครับยุงจะไล่ตีเกียร์โกเคสึเพราะว่าโกเคสึเลือดน้อยที่สุดในทีมนะฮะมาครับผมไปต่อครับไล่ตีโอ้โหครับมา
次は頭取ってあげる。
จู่โจมพริบตาครับผม ไม่สะเทือนครับไม่สะเทือนไม่สะเทือนเท่าไหร่ไล่ตีไปครับนี่เน่เป็นไงไล่ตี โหดจัดๆครับผมไล่ตีแล้วก็ตีธรรมดาโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหครับ22ล้านจีนอตครับผม damage แรงจัดๆเลยนะฮะ โกเกสึตอกส้นมาโกเกสึ LUNGYUT ตอกส้นไปแล้วก็ไล่ตียุงไปหนึ่งทีโอ้โหยุงอึดจัดเลยครับยุงฝั่งเขานะฮะทีนี้ก็จะเข้า turn ที่2แล้วนะครับผมจู่โจมพริบตาโอ้โห4,400,000 damage ครับผม แทงท็อปมาสเตอร์ครับผมไถหน้าไปครับผม2,600,000 damage แล้วก็ยุงไล่ตีครับผม3ล้าน damage ครับผมไปต่อฮะแทงท็อปมาสเตอร์ครับผมไถหน้าเข้าไปหนึ่งทีครับโอ้โห2,800,000 damage ครับผมแล้วก็ยุงเขาไล่ตีมาจังหวะนี้ครับผม2ล้าน damage ครับจีนอตไม่สะเทือนนะครับผมระเบิดปืนจักรกลนะครับผมมา เท่าไหร่ฮะ damage โอ้โห19ล้านครับผม19,300,000 damage ครับผมแล้วก็ตามด้วยหงลูกไฟบรรลัยกันไล่จิกไปหนึ่งทีแล้วก็ยุงไล่จิกไปหนึ่งทีมาครับผม โอ้โหเรามีสัตว์ปีกอยู่ในทีมถึง2ตัวกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคจีนอตตีธรรมดาไปแล้วก็ยุงไล่ตีแทงท็อปมาสเตอร์มาครับผมแล้วก็โกกสึตีธรรมดาแล้วก็ไล่ตีกันไปครับผมตีกันมันๆเลยครับผมไปฮะไล่ตีกันไปครับนี่แน่ โอ้โหครับผม turn ที่2ถ้าจะไม่จบนะไป turn ที่3กันต่อแล้วครับผมท่านผู้ชมฮะ turn ที่3ฮะจังหวะนี้เป็นระเบิดทุยไม่ใช่ครับผมเป็นจู่โจมพริบตานะครับ4,300,000 damage ครับผมแล้วก็แทงท็อปมาสเตอร์ครับผมแบม แตกครับผมเรียบร้อยครับผมจีนอตลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับไถมาครับผมจังหวะนี้แทงท็อปมาสเตอร์แล้วก็โดน ไล่ตีโดยยุงนะครับผมสำหรับน้องฟินิกแมนแล้วก็ตามด้วยระเบิดปืนจักรกล โอ้โหครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมยุงแตกแล้วก็ไล่ตีแล้วยุงของ LUNGYUT โอ้โหแทงท็อปแตกไปเลยครับผมไล่จิกในนกฟินิกครับผมไม่เป็นไรครับไล่จิกไปกับยุงอีกยุงไล่จิกโอ้โหติดต่อต้านติดต้านทานนะครับผมสำหรับโกยสือตัวนี้ครับผมเดือดเดือดกันเลยทีเดียวโอ้โห damage 1,600,000 damage ครับผมก็ให้สื่อ LUNGYUT ไว้มีไว้ตอกส้นอย่างเดียวครับจังหวะนี้ครับผมไม่แตกครับผมหงลูกไฟบรรลัยกันของเขามากันบ้างครับผมหงลูกไฟบรรลัยกัน โอ้โหครับผมแรงจัดๆแต่ก็ไม่สะเทือนครับผมจู่โจมพริบตา แตกครับผมยุงไม่ใช่ยุงครับผมนกฟีนิกซ์แตกไปเรียบไถไปครับไถไปครับโอ้โห700,000 damage ก็แตกได้นะครับผมเรียบร้อยกันไปนะฮะสำหรับ การรีวิว ยุงแดงแรงฤทธิ์นะครับผมซึ่งขึ้น5ดาวม่วงเป็นคนแรกในเซิฟเอเชียเลยก็ว่าได้นะฮะท่านผู้ชมครับ ก็สุดๆกันไปเลยนะครับผมทำไมมันขึ้นแบบนี้ฮะไม่มีอะไรนะครับผม ก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ กดติดตามหรือยังไม่ได้ Subscribe นะครับผมก็กดไลค์กด Subscribe ให้ LUNGYUT ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเกมนี้ต่อไปด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ LUNGYUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย